สีแจ่มมากเลย พามาดูไม้ในกระถางจ้า เห็นไหม สีเหมือนลูกกวาดเลย สีแจ่มๆทั้งนั้นเลย ลูกกวาดชัดๆ ไม้กระถาง นี่ก็ออกหวานๆ นี่ก็ดอกใหญ่ ไม้กระถาง บ้านภูตะวันไม้ดอก เดี๋ยวมาดูมุมนี้หน่อย อืม จะมีสองเฉดสี สีนี้ก็ยังไม่กลายสีนะจ๊ะ ต้น ต้นเดียวกันแต่ เอ้ย พันธุ์เดียวกันแต่มีสองสี ถ้า ถ้าเขากลายแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ สีจะเข้มขึ้นอย่างเงี้ย เหมือนลูกกวาดเลยว่าไหม มาดูส้มต้นหน่อย อันนี้ส้มต้นนะจ๊ะ สีจัดจ้านมาก น่ารัก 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 มีแฝดด้วย มีดอกแฝดด้วย อันนี้ปลูกในกระถางก่อนจ้ะ แล้วค่อยไปลงแปลง น่ารักเชียว ส้มต้น ไม้กระถางนะจ๊ะ ไม้กระถาง โอเค เจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากติดตามบ้านภูตะวันไม้ดอกด้วยนะจ๊ะ